เรื่องนี้ไปดูความวุ่นวายในโรงพยาบาล ที่ดูไปก็เอ็นดู
สวัสดีค่ะ นางสาวประจงป้านทองพนักงานช่วยเหลือคนไข้โรงพยาบาลบ้านลาดมีคนไข้
คุณพยาบาลเข้าเวรประจำจุดคัดกรองโควิดที่โรงพยาบาลก็ปกติครับไม่ปกติตรงเนี้ยยังไงไปดูครับ อ่ะเอาโหเป็นไรมาเนี่ย
มาทำอะไรคะ
คืออะไร
เลือดกำเดาไหล
ฮะไม่ใช่ปวดหัวไม่ใช่
ปวดหัว หน้ามืด อ๋อ เป็นใบ้
เป็นไงไม่ใช่อะไรเลย
เอ้า แล้ว พี่ช่วยตอบหน่อยได้ไหมคะว่าเอามืออุดจมูกเนี่ยทำไม
ทำไม
ลืมเอาแมสมาลืมเอาแมสมา
ฮะ ลืมเอาแมสมาทำไมอุด
เดี๋ยวเชื้อโรคเข้าเดี๋ยวเชื้อโรคเข้า
เห็นอกตกใจมากแกลืมแมสครับก็เลยเอามืออุดจมูกครับกันเชื้อโรคเข้าแทนแมสเอ้ยมันใช่เหรอ
แล้วตกลงเป็นอะไรมาคะเนี่ย
ปวดฟันอย่าถามมากได้ไหมเดี๋ยวเชื้อโรคเข้า
อ๋อมาทำฟัน
โถบ้า
ถูกก่อนไปทำฟันเนี่ยส่งไปจิตเวชก่อนเลยผมว่านะรำคาญน่ะบอกอาการไปนิดนึงว่าเจ๊แกบ้องไปถึงบ้าแล้ว
ปวดฟันอย่าถามมากได้ไหมเดี๋ยวเชื้อโรคเข้า
มาที่จุดคัดกรองใช้นิ้วอุดรูจมูกมาซักถามอาการเลือดกำเดาไหลใช่ไหมคะแกก็ส่ายหน้าผลสุดท้ายก็พี่เอานิ้วออกจากจมูกก่อนได้ไหมคะก็เอานิ้วออกจากจมูกทั้งสองข้างแล้วก็บอกว่ามาทำฟันค่ะแต่พี่ไม่มีแมสค่ะพี่กลัวโควิดก็เลยเอานิ้วอุดรูจมูกไว้พี่กลัวโควิดแล้วหลังพี่ช่วยบอกหนูหน่อยนะคะว่าพี่ไม่มีแมสหนูแจกเขาเลยค่ะพี่
อย่างเจเนี่ยไม่ติดโควิดหรอกครับ เชื้อโรคมันรำคาญ
ขอขอบคุณคุณบรรจงป้านทองผู้ช่วยเหลือคนไข้โรงพยาบาลบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีเจ้าของเรื่องเอานิ้วอุดจมูก